สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ เปิดไพ่ทายดวงชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎ ประจำเดือนกันยายน 2564 คลิปนี้ดวงรายเดือนนะคะ Somma Taro ส้มมะพยากรณ์ดูดวงด้วยไพ่ยิปซี การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ใครอยู่ราศีกรกฎก็ดูได้ ใครอยู่ลัคนากรกฎก็ดูได้ ส้มมะพยากรณ์ใช้หลักการผูกดวงลัคนาตามแบบโหราศาสตร์ไทย และถ้าใครไม่ทราบลัคนาสามารถใช้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะดวงการเงินการงาน ความรักแล้วก็สุขภาพของคนราศีกรกฎในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง มีสิ่งใดที่ดี มีสิ่งใดที่ต้องเฝ้าระมัดระวังไหม ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง และหากชื่นชอบฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และใครสนใจ กรณีอยากจะดูดวงส่วนตัว ส้มมะพยากรณ์ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ราคาเริ่มต้น 3 คำถามทั่วไป 59 บาท 5 คำถาม 99 บาท ดวงความรัก 3 คำถามเน้นๆ 99 บาท 5 คำถาม 149 บาทค่ะ โอนเงินส่งสลิปแล้วพิมพ์คำถามมาในกล่องข้อความ Facebook ส้มมะพยากรณ์พิมพ์ภาษาไทยนะคะ กรณีใครอยากจะเสริมดวงกับส้มมะพยากรณ์จุดเทียนเสริมดวงได้ เดือนนี้ทำพิธีวันที่ 19 กันยายน 2564 ชุดละ 199 บาท ฝากดวงชะตาอายุวันเดือนปีเกิดนะคะ รวมทำพิธีได้ค่ะ ดวงดีขึ้นแน่นอนปังปุริเย่นะ ในเดือนนี้ คนราศีกรกฎเนี่ยถามว่าดวงดีไหม จริงๆดวงค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่มีเรื่องราวให้หงุดหงิด แต่มีเรื่องราวให้เราไม่ได้ดั่งใจ อาจจะเป็นเพราะตัวเราเป็นคนช่างเลือก เลือกเยอะมากเกินไปหรือเปล่า หรืออาจจะหมายถึงความคาดหวัง บางทีเราคาดหวังไว้มากเกินไป หวังสูงเกินไป พอมันไม่ได้เป็นไปอย่างใจเราหวัง มันเลยทำให้เรามีความรู้สึกที่ว่าน้อยใจ หงุดหงิด หรือบางคนเรียกว่าได้ไม่ดี ดีไม่ได้ ทำไมสิ่งที่ฉันต้องการมันยังมาไม่ถึง แต่สิ่งที่มันเป็นโอกาส สิ่งที่มีเข้ามาตอนนี้ฉันก็ยังไม่โอเค ยังไม่อยากจะตัดสินใจเลือกใคร มันอะไรอะไรก็ยังไม่ได้ดั่งใจฉัน หรืออีกอันนึงหมายถึงการยึดติดอยู่กับความผิดพลาด อยู่กับความล้มเหลว หลายๆคนโทษตัวเอง หลายๆคนกลัว หลายๆคนกังวลกับการเริ่มต้นใหม่ ส้มมาอยากจะมองว่า มันมีโอกาสดีๆเข้ามามากกว่าเสียนะ เพราะว่าไพ่พระสังฆราช ไพ่พระฤาษี หรือแม้แต่ไพ่ใบอื่นๆที่หมายถึงพระครู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้แต่ผู้อาวุโสเจ้านายผู้บังคับบัญชาเนี่ย ค่อนข้างที่จะให้โอกาสคุณในหลายๆอย่าง หรือดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวคุณเอง คุณต้องไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก และเลิกจมปลักอยู่กับอดีตซะก่อน ถ้าคุณมุ่งมั่นคุณตั้งใจแล้วที่สำคัญถ้าเรามีกำลังใจให้กับตัวเองอยู่เสมอ แล้วถ้าเราศรัทธาในตัวเอง คุณจะพุ่งไปสู่เป้าหมายได้อย่าง มันบอกไม่ถูกอะแต่ไพ่ ราชาถ้วยกับไพ่เดอะซันเนี่ยหมายถึงการพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จ แต่การพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จเนี้ยมันหมายถึงว่าตัวคุณไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายไพ่ผู้ใหญ่ไพ่ผู้รู้ไพ่แห่งความสำเร็จ ราชาถ้วยคนที่เป็นผู้รู้คนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วให้คำแนะนำเป็นอย่างดีได้รับความชี้แนะ ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ผู้อาวุโสต่างๆคุณได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ คุณได้แสดงความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ แต่อยู่ที่ว่าตัวคุณน่ะจะยอมเปิดใจ จะยอมเปิดโอกาสไหม เพราะฉะนั้นคุณต้อง move on จากสิ่งเดิมๆ แล้วอย่าไปยึดติดอยู่กับสิ่งที่คุณคาดหวัง คุณต้องมองว่าตอนนี้อะไรที่เหลืออยู่ สนใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า อย่าสนใจกับสิ่งที่มันผิดหวังไปแล้ว หรืออย่าไปใส่ใจกับสิ่งที่มันพลาดไปแล้ว จงเริ่มต้นใหม่ และอยู่กับปัจจุบัน โอกาสยังมี ความมั่นคงยังมี ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ง่ายเหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่คุณเชื่อมั่นในตัวเองไหมล่ะ คุณศรัทธาในตัวเองไหมล่ะ ใครสอบบรรจุที่ไหนไม่ได้สักที่อย่าท้อ ใครรอคอยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็อย่าท้อ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณหมดเลย ถ้าตัวคุณทำให้ผู้ใหญ่เห็น ท่านจะให้ความเมตตาคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ย เตรียมตัวให้พร้อม อย่ามานั่งน้อยใจโชคชะตา ทำไมคนนั้นเขาได้ดี ทำไมเราไม่เป็นแบบเขามั่ง ทำไมเราไม่ได้แบบเขามั่ง ไร้สาระและเปล่าประโยชน์ ช่วงนี้ทำตัวเองให้ดี เตรียมตัวให้พร้อม ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เมื่อโอกาสนั้นมาถึง ใช้คำแนะนำที่ผู้ใหญ่ให้ เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ แล้วความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าความมั่นคงจะอยู่กับคุณ ช่วงนี้อยู่กับสิ่งที่จับต้องได้ก่อนนะคะ อะไรที่มันเป็นฝันลมๆแล้งๆ หรือสิ่งที่มันจมปลักอยู่กับอดีต อย่าไปยึดติดกับมันค่ะ น้องๆอยากสอบเข้ามหาลัยอยากเรียนต่อ ครั้งที่1 ครั้งที่2 ไม่สำเร็จไม่เป็นไรอย่าเพิ่งท้อ มันจะต้องมีสักครั้งหนึ่งที่เป็นวันของเรา รอคอยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไม่ได้สักที พยายามเต็มที่แล้วก็อย่าเพิ่งท้อ หรือใครตกงานว่างงานหางานใหม่อยู่ ก็อย่าเพิ่งท้อ ในกรณีที่เรามีตัวเลือกแล้วเรารู้สึกว่า ตัวเลือกที่เรามีอยู่อาจจะยังไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดคุณก็เลือกไปก่อนเข้าใจไหมคะบางครั้งเนี่ยทำไปก่อนแล้วค่อยๆพัฒนาทำไปก่อนแล้วค่อยมองหาลู่ทางใหม่ๆไม่ใช่ว่ารู้สึกว่าโอ้โหวันนี้จะอดตายแล้วไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านไม่มีเงินผ่อนรถแต่ยังมานั่งเลือกงานอยู่เรื่องเยอะเรื่องมากบางครั้งเนี่ยมันก็โทษใครไม่ได้ต้องโทษตัวเองนะคะลดความคาดหวังลงบ้างและพอใจในสิ่งที่คุณมีแล้วคุณจะมีความสุขคนที่ติดต่อต่างชาติประสบความสำเร็จคนที่ทำงานราชการประสบความสำเร็จใครหากินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลคนป่วยคนไข้ประสบความสำเร็จใครที่หากินกับคนแก่ผู้สูงอายุประสบความสำเร็จหรือใครหากินกับเด็กก็ประสบความสำเร็จเช่นกันเพราะฉะนั้นจับอะไรบางอย่างที่มันเป็นโอกาสที่มีเข้ามาตรงนี้แล้วศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมโดยรวมสำเร็จแน่นอน เรื่องลูกเรื่องบุตร ใครคาดหวังการมีลูกมีบุตรจะได้บุตรสำเร็จสมหวังต่อให้คุณเคยแท้งมาก่อนหน้านี้หรือไม่ประสบความสำเร็จในความพยายามมาก่อนหน้านี้ไพ่เดอะซันคือไพ่เด็กครอบครัวจะเป็นครอบครัวที่มีความสุขจะมีความอบอุ่นเพราะฉะนั้นอยากมีลูกจะได้ลูกสำเร็จสมปรารถนาอาจจะต้องไปขอพรหรือบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจะมาตามที่คุณต้องการส่วนความรักสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้หลายๆคนอาจจะแยกกันอยู่หรือมีความสันโดษแล้วก็ไม่มีอารมณ์ทางเพศให้กันสักเท่าไหร่พยายามเติมเต็มความหวานให้กันบ้างพยายามโรแมนติกบ้างแล้วพยายามเป็นกำลังใจให้กันไพ่สังฆราชมันเป็นความรักที่ไม่ได้หรูหราไม่ได้เป็นความรักที่ตื่นเต้นหวือหวามันเป็นความรู้สึกที่ว่าลึกๆรักไหมรักแต่ถามว่าเบื่อไหมเบื่อมันเป็นอะไรที่ราบราบเรียบเรียบไปเรื่อยๆของมันเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเบื่อกันค่ะ เติมความหวานให้กันบ้าง ส่วนใครที่คาดหวังในกันและกันมากจนเกินไปพอมันไม่ได้ดั่งใจมันก็หงุดหงิดก็ลดความคาดหวังลงบ้างนะคะมันไม่มีใครดี 100% หรอกค่ะแม้แต่ตัวเราเองเนาะลดความคาดหวังลงแล้วชีวิตคู่จะมีความสุขส่วนคนโสดคนโสดคบคนแก่คบคนอายุเยอะคบผู้อาวุโสไว้จะดีมากแต่ความรักของคนโสดจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะอะไรที่จับต้องได้ให้เลือกสิ่งนั้นแต่ถ้าเรารู้สึกว่าฉันยังลืมคนเก่าไม่ได้เลยฉันยังรักเขาฉันยังรอเขาบอกไว้เลยว่าไร้สาระ รอไปเพื่ออะไรคะโอกาสดีๆคนดีๆมาเคาะประตูหน้าบ้านแล้วเปิดประตูออกไปก็เจอแล้วแต่ยังมาโอ้โหดิ้นรนขวนขวายอยากจะไปหาคนรักเก่ายังจมปักอยู่กับอดีตมันดีเลิศประเสริฐศรีขนาดนั้นเลยเหรอคะที่คุณจะต้องรอจมปักรักเธอคนเดียวไร้สาระค่ะเราเป็นคนนะคะเราไม่ใช่ควายเพราะฉะนั้นเราจะจมปักรักเธอและรอคนคนเดียวเป็นไปไม่ได้โอกาสดีๆมีเข้ามาให้เลือกต้องเยอะแยะแต่ถ้ายังไม่เลือกใครก็บริหารเสน่ห์ไปถึงเวลานั้นอยากจะเลือกใครนะ คนโสดเนี่ยเปิดใจให้คบกันเป็นระยะเวลานานแล้วมีเกณฑ์จะได้แต่งงาน แต่ขอสัญญาอย่างหนึ่งนะคะ ว่าอย่าจมปักอยู่กับความผิดหวัง แล้วก็อย่าโทษตัวเอง ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ไม่ใช่ความผิดของเราว่าเราไม่ดีหรืออะไรยังไง แต่คนที่มันไม่ใช่ คนที่มันไม่รัก แล้วคนที่มันจากไปแล้ว ก็ต้องตามนั้นค่ะ อย่าหาเหตุผลเนาะ ส่วนใครที่ยังไม่อยากดิ้นรนสำหรับการมีความรัก อยากจะอยู่ในมุมเงียบๆ อยากจะอยู่ในมุมสงบ เข้าวัดเข้าวาใฝ่หาความสุข อยากจะไปบวช อยากจะไปรักษาศีล ตามสบายขออนุโมทนาบุญนะคะ การเข้าวัดก็ได้ การเข้าโบสถ์ก็ได้ แต่มีเรื่องของการฝักใฝ่ศาสนา เรื่องการเงินมั่นคงดีขึ้น สบายใจได้ไม่ต้องคิดเยอะ การลงทุน คนราศีกรกฎที่มีหัวการค้าแล้วอยากจะทำอะไรบางอย่างก็ค่อยๆริเริ่ม ไม่ต้องใช้เงินลงทุนเยอะหรอก มันมีเรื่องของความกล้าๆกลัวๆอยู่ มันทำอะไรได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ทำอะไรได้ไม่เต็มที่ แต่คุณก็ต้องลองดูอะนะ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ จะมีผู้รู้ จะมีกูรู จะมีคนที่เขาเคยประสบความสำเร็จแล้ว อาจจะมาให้คำแนะนำ ชี้ช่องทางรวย ชี้ช่องทางในการทำมาหากินให้กับคุณ โดยรวมเรื่องการเงินยังมีความมั่นคงอยู่ ยังมีรายรับเข้ามาอยู่ แต่ถึงแม้ว่าแผนที่คุณวางไว้อยากจะทำนั่นทำนี่ อยากจะต้องใช้เงินอย่างนั้นอย่างเงี้ย มันอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100% ก็ตาม แต่โดยรวมเรื่องเงินก็ยังมีเข้ามาได้เรื่อยๆ วางแผนไว้บริหารจัดการไป ถ้ามันถึงเวลาเดี๋ยวมันจะมีคนคอยชี้ทางให้คุณได้ทำอะไรในสิ่งที่คุณอยากทำมากกว่านี้ ใครมีงานประจำกอดงานประจำไว้ก่อน ส่วนใครที่ตกงานว่างงานก็ทำอะไรก็ได้ที่มันได้เงินไปก่อน อย่าดูหมิ่นเงินน้อย อย่ารอคอยวาสนา ส่วนในเรื่องของ ใครที่มีหัวการค้า ชอบการทำมาค้าขายค่อยๆริเริ่มสร้างสรรค์ทำโดยเริ่มต้นจากเล็กแล้วค่อยๆพัฒนาไปใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เอาเป็นว่าอาจจะเริ่มต้นจากศูนย์หรือลงทุนจากศูนย์แล้วค่อยๆต่อยอดและพัฒนาไปโดยรวมเนี่ยไม่ได้มีอะไรแย่ แต่อย่าไปคาดหวังว่าเฮ้ยต้องรวยต้องสำเร็จจะต้องเป็นเศรษฐี ถ้าคิดแบบนั้นถ้าคาดหวังแบบนั้นคุณจะไม่มีทางมีความสุขเพราะว่าเกณฑ์น่ะมันยังไม่ได้ตามนั้นหรอก แต่ถามว่ามันจะดีขึ้นไหม มันจะมีรายได้ มันจะมีโอกาสมาไหม มี แต่คุณก็ต้องมองเห็นข้อดีของมัน อย่าไปรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมได้เท่านี้ ทำไมได้แค่นี้ พยายามมองโลกหลายๆมุม แล้วก็เปิดใจให้กว้างมากกว่านี้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ระมัดระวังเรื่องของโรคที่เกี่ยวกับโรคชรานะคะ โรคชราลุกก็โอยนั่งก็โอยปวดเนื้อปวดตัวปวดกล้ามเนื้อปวดหลังปวดไหล่หรือบางคนช่วงนี้ขี้หลงขี้ลืมทำอะไรก็หลงหลงลืมลืมจะคิดจะทำอะไรช่วงนี้ลืมไปหมดหลงไปหมดแล้วนะคะหรือช่วงนี้ปัญหาสายตาก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะการมองการใช้แสงสว่างหรือการโฟกัสอยู่กับจอคอมหรือมือถือเป็นเวลานานจะทำให้หูตาฝ้าฟางเดือนนี้มันเป็นเดือนเหมือนกับแบบ มีเรื่องของคนแก่ความแก่เข้ามาลุกก็โอยนั่งก็โอยหูตาฝ้าฟางปวดหลังปวดเอวขี้หลงขี้ลืมนะมันไม่ได้มีอะไรล้มหมอนนอนเสื่อแต่บางทีมันก็พูดยากว่าเฮ้ยจะต้องทานใบแปะก๊วยไหมหรือจะต้องทานคอลลาเจนไหมหรือจะต้องทานน้ำมันตับปลาไหมคือหันกลับมาดูแลตัวเองแล้วก็บำรุงรักษาดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองช่วงนี้เดือนนี้อาจจะมีเรื่องของงานขาวดำอาจจะได้ไปร่วมงานขาวดำหรืออาจจะได้ไปร่วมพิธีกรรมทางศาสนาไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เข้าโบสถ์อธิษฐานกับพระเจ้าได้หรือใครบูชากุมารทองขอพรกุมารทองก็ได้ส่วนการบริจาคทรัพย์บริจาคทานเน้นไปที่เรื่องของการทำบุญลงศพเสริมดวงนะคะเป็นกำลังใจให้กันอยากดูดวงส่วนตัวทักแชทส้มมะพยากรณ์อยากจุดเทียนก็แชทส้มมะพยากรณ์ฝากกดแชร์ด้วยละกันวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ